มาดูสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เป็นสินเชื่อตัวใหม่จากออมสินที่ใช้บสย.ค้ำได้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินเชื่อใหม่อีกหนึ่งสินเชื่อจะมาแนะนำค่ะ เป็นสินเชื่อของธนาคารออมสิน ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนหรือเมื่อวานนี้นี่เองค่ะ สินเชื่อนี้มีชื่อว่า เอส เอ็ม อี เต็มสุขเต็มสิบพอได้ยินคำว่า เอส เอ็ม อี หลายคนคงพอจะเดาออกว่าเป็นสินเชื่อที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการ และเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ สินเชื่อนี้ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลาง เพื่อให้ธุรกิจได้ไปต่อ โดยเปิดให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกกลุ่มกิจการ ที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลได้ขอกู้ วงเงินที่ให้กู้สูงสุดจะไม่เกิน สิบ ล้านบาท และไม่ต้องชำระเงินต้นสูงสุด สอง ปีค่ะและใน สอง ปีนี้ท่านจะได้ชำระเพียงดอกเบี้ย สำหรับดอกเบี้ยของสินเชื่อนี้เดี๋ยวอ้อยจะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปค่ะ และสินเชื่อนี้จะผ่อนได้นานสุดคือ สิบ ปี ต่อไปเราจะมาดูคุณสมบัติผู้กู้กันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย ซึ่งมีบุคคลสัญชาติไทยถือหุ้นเกินกว่าร้อยละห้าสิบของทุนจดทะเบียน สอง ประกอบธุรกิจเพื่อแสวงหากำไร เช่นธุรกิจอุตสาหกรรม ธุรกิจพาณิชยกรรม ธุรกิจบริการเป็นต้น สาม ประกอบธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี สี่ ปัจจุบันยังประกอบธุรกิจ และมีความสามารถในการชำระหนี้ตามที่ธนาคารกำหนด ห้า มีประวัติการชำระหนี้ตามเครดิตบูโร ในแต่ละงวดในรอบ สิบสอง เดือนเป็นปกติไม่มีประวัติค้างชำระ ไม่อยู่ระหว่างการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ต่อมาจะเป็นหลักทรัพย์การกู้เงินค่ะ จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ หนึ่ง ใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ค้ำประกันได้เต็มวงเงิน แต่จะให้กู้สูงสุดไม่เกิน ห้า ล้านบาท สอง ใช้หลักประกันประเภทใดประเภทหนึ่งหรือหลายประเภทร่วมกัน เช่นสมุดเงินฝากออมสิน ฉลากออมสินพิเศษ พันธบัตร โฉนดที่ดิน ที่ดินและอาคาร หรือคอนโดมิเนียมค้ำประกัน ต่อมามาดูอัตราดอกเบี้ยกันบ้างค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยจะมากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับหลักทรัพย์ที่ใช้ค้ำประกัน และระยะเวลาที่ขอกู้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ใน หก เดือนแรกถ้าใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันน้อยกว่าร้อยละสามสิบ และใช้บสย.ค้ำประกันด้วย ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนถ้าใช้บสย.ค้ำประกันอย่างเดียว ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และเรามาดูที่ช่องนี้ค่ะ ในเดือนที่ เจ็ด ถึงปีที่ สาม ดอกเบี้ยก็จะขยับขึ้นมาอีกเรทหนึ่ง และตั้งแต่ปีที่ สี่ เป็นต้นไปก็จะใช้เรทดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ซึ่งย่อมาจาก Minimum Lending Rate ซึ่งจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าใช้หลักทรัพย์น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้บสย.ค้ำด้วยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และถ้าใช้บสย.ค้ำ ดอกเบี้ยจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือจะเท่ากับ หกจุดหนึ่งห้า บวก หนึ่ง จะเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสินเชื่อนี้จะมีค่าธรรมเนียม ท่านจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในอัตราร้อยละหนึ่งของวงเงินสินเชื่อที่ได้รับอนุมัติ และหากท่านเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และสนใจสินเชื่อนี้ ท่านสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า ค่ะ ที่สาขาของธนาคารออมสินที่ใกล้กับสถานที่ทำงานของท่าน หรือหากท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนขอกู้ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน และเข้าไปที่สินเชื่อ เอส เอ็ม อี เต็มสุขเต็มสิบ และอ้อยจะวางลิงก์ไว้ให้ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งคือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และด้วยสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อใหม่ อ้อยอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ